เชื้อไวรัสเป็นภัยรุกรานต่อร่างกาย การที่เราจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เราสามารถสร้างมันได้ด้วยไลฟ์สไตล์หรือพฤติกรรมต่างๆที่เราทำกันอยู่ในชีวิตประจำวันกันค่ะ สารอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะ นั่นก็คือ สวัสดีค่ะ เกเรรักสุขภาพ by หมอจ๋าค่ะ ปัจจุบันเนี่ยคนเรานะคะหันมาดูแลใส่ใจระบบภูมิคุ้มกันกันมากขึ้น อาจจะเนื่องด้วยสถานการณ์การระบาดของไวรัสโควิดที่ยังคงมีอยู่ต่อเนื่อง รวมไปถึงมลพิษมลภาวะต่างๆค่ะที่อยู่ในชีวิตประจำวันของเรา ก็เลยทำให้คนเราเนี่ยหันมาใส่ใจสุขภาพกันมากขึ้นค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่าการที่เราจะมีภูมิคุ้มกันที่แข็งแรง เราสามารถสร้างมันได้ด้วยไลฟ์สไตล์หรือพฤติกรรมต่างๆที่เราทำกันอยู่ในชีวิตประจำวันกันค่ะ ปัจจัยที่ช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงเหล่านั้นก็คือการออกกำลังกายนะคะ การทานอาหารที่มีประโยชน์ การนอนหลับพักผ่อนให้เป็นเวลาและเพียงพอ การจัดการกับความเครียดค่ะ ซึ่งแน่นอนค่ะ การมีไลฟ์สไตล์ที่ดีอย่างที่กล่าวมานะคะ ก็ต้องทำอย่างสม่ำเสมอและต่อเนื่องด้วยนะคะ ถึงจะช่วยให้ภูมิคุ้มกันและสุขภาพของเราเนี่ยแข็งแรง ในทางกลับกันนะคะ การที่มีไลฟ์สไตล์ที่ตรงกันข้ามกับที่กล่าวมา ก็จะทำให้สิ่งต่างๆเนี่ยแย่ลงค่ะ ในปัจจุบันนะคะ อาหารเสริมต่างๆเนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทมากขึ้นค่ะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยไม่ได้มีไลฟ์สไตล์ที่ดีได้ครบตามที่ตัวเองต้องการ สารอาหารที่ขึ้นชื่อเรื่องการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงนะคะ เรียกได้ว่าเป็น the most powerful immune enhancer เลย ซึ่งมีงานวิจัยรองรับมากมายในต่างประเทศ นั่นก็คือเบต้ากลูแคนค่ะเวลาที่เราทานเบต้ากลูแคนเข้าไปนะคะ เบต้ากลูแคนจะถูกดูดซึมที่ผนังลำไส้ของเราค่ะ ซึ่งผนังลำไส้ที่ยาวๆของเราค่ะ ตลอดแนวของผนังลำไส้เลยค่ะ จะมีต่อมน้ำเหลืองค่ะ อยู่ตลอดแนวของผนังลำไส้ ซึ่งบริเวณต่อมน้ำเหลืองค่ะ จะมีเซลล์เม็ดเลือดขาวที่สำคัญค่ะ อยู่ 1 ตัวค่ะ นั่นก็คือแมคโครฟาจค่ะ ส่งผลให้ประสิทธิภาพนะคะ และจำนวนเซลล์เม็ดเลือดขาวค่ะ เพิ่มสูงขึ้น รวมไปถึงกระตุ้นเม็ดเลือดขาวตัวอื่นๆด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น NK cell neutrophil อีกด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นนะคะ เวลาที่ร่างกายเราเนี่ยเจอกับเชื้อไวรัสค่ะ เม็ดเลือดขาวเนี่ยก็จะมองว่าเชื้อไวรัสเป็นภัยรุกรานต่อร่างกาย ภูมิคุ้มกันก็จะปกป้องร่างกายเราจากเชื้อไวรัสได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ และที่สำคัญนะคะ สารอาหารอย่างเบต้ากลูแคนเนี่ยที่เสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงทรงพลังมากนะคะ จากกราฟนะคะจะเห็นได้ว่าสารอาหารประเภทต่างๆเนี่ยเปรียบเทียบกับเบต้ากลูแคนจะเห็นเลยค่ะว่าเบต้ากลูแคนเนี่ยโดดเด่นขึ้นมาจากสารอาหารประเภทอื่นๆมากๆเลยค่ะ นอกจากนี้นะคะยังมีงานวิจัยอื่นๆอีกมากมายเลยค่ะที่พูดถึงเบต้ากลูแคนกับคุณสมบัติอื่นๆอีกนะคะ ไม่ว่าจะเป็น antioxidant ค่ะ การต่อต้านอนุมูลอิสระนะคะ การลดการอักเสบต่างๆภายในเซลล์ค่ะ ลดระดับคอเลสเตอรอลค่ะ เสริมประสิทธิภาพในการจัดการกับเซลล์มะเร็งค่ะ และที่สำคัญนะคะ มีคุณสมบัติ anti aging ช่วยชะลอวัยได้อีกด้วยค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดถามว่าใครที่เหมาะกับเบต้ากลูแคนนะคะ ก็คือกลุ่มคนที่มี ปัญหาเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันค่ะ โรคประจำตัวกลุ่มโรคภูมิแพ้ โรคประจำตัวกลุ่มโรคออโตอิมมูน เช่นกลุ่ม SLE กลุ่มคนที่จัดอยู่ในกลุ่มภูมิคุ้มกันต่ำค่ะ เช่น คนสูงอายุ ผู้ป่วยมะเร็ง กลุ่มคนที่ได้รับการฉายแสงหรือได้รับเคมีบำบัด เบาหวาน ไขมันในเลือดสูง หรือรวมไปถึงทุกๆคนที่ต้องการจะเสริมภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงค่ะ เช่นกังวลเรื่องโรคติดเชื้อต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไวรัสโควิดค่ะ หรือคนที่เป็นหวัดง่าย ป่วยง่าย ติดเชื้อง่ายแบบนี้ค่ะ ซึ่งนี่เลยค่ะ YOURเบต้ากลูแคน สกัดจากยีสต์สายพันธุ์ Saccharomyces cerevisiae ได้มาเป็นเบต้า 1316 ดีกลูแคนเข้มข้นถึง 300 มิลลิกรัมต่อแคปซูลค่ะ นำเข้าสารสกัดจากสวิตเซอร์แลนด์นะคะ มีความบริสุทธิ์สูงสุดที่ 91% ผ่านการรับรองอย.ไทย และได้รับการจดสิทธิบัตรในยุโรปและอเมริกาด้วยค่ะ ใครที่สนใจหรือต้องการสอบถามข้อมูลติดต่อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศหรือตามช่องทางนี้ได้เลยค่ะ เสริมภูมิด้วย เสริมสวยชะลอวัยก็ได้ด้วย อย่าลืมทาน YOURเบต้ากลูแคนกันค่ะ วันนี้นะคะก่อนจะจากการหมอจ๋าฝากเอาไว้ค่ะ อย่าลืมให้ความสำคัญกับระบบภูมิคุ้มกันของเรากันนะคะ การที่มีระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเนี่ยก็เหมือนมีกองทัพคอยปกป้องร่างกายที่แข็งแรงค่ะ วันนี้หมอจ๋าลาไปก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาฟังสาระดีๆสำคัญเกี่ยวกับสุขภาพเรื่องระบบต่างๆ ในคลิปหน้าๆค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ